ถึงเวลาสักทีนะครับสำหรับ Intel Core Ultra สองร้อย Series ในฝั่งของ Desktop นะครับ ตัวนี้คือ Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค ซึ่งเป็นโปรเซสเซอร์ที่ผมใช้ Test Bed หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับทำไมผมถึง ดูฟินกับตัวนี้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าผมบอกตรงนะ มันเป็นการเปิดตัวโปรเซสเซอร์ Intel ที่ผมรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นที่สุดในรอบหลาย ๆ ปีแล้วนะครับ คือตอน Gen สิบสอง มาเนี่ย ตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นนะ เพราะว่าโอเคมีการใช้ Hybrid Core นะครับ เสร็จแล้วพอเป็น Gen สิบสาม Gen สิบสี่ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดอะประมาณว่า <laughs> โอเค refresh นู่นนี่มีการเพิ่ม core บ้าง หรือว่าพอ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยหนักเลยนะครับ แทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับ พอมาเป็นตัวนี้ Intel เนี่ยเลิกใช้ Core i แล้ว เปลี่ยนเป็นชื่อ Core Ultra แทนนะครับ และเปลี่ยนอีกอย่างก็คือเปลี่ยนซ็อกเก็ตนะครับ ใครที่ใช้ Intel หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่ไม่สามารถใช้ได้แล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็น แอล จี เอ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง เป็นยุคใหม่ของทาง Intel นั่นเองที่บอร์ดเนี่ยก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ เสร็จแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ การใช้งาน Heatsink จริง ๆ แล้ว ถ้าหลายๆคนตามข่าวก่อนหน้านี้ก็น่าจะพอรู้นะครับว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่งแปดห้าหนึ่ง เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ ซะที่ไหนนะครับ จริงๆ มันสามารถวางได้ใช้งานได้แต่ว่าประสิทธิภาพบอกตรงว่า ไม่ค่อยโอเคนะครับ ถ้าคุณอยากจะใช้แบบว่า sink เดิมที่เป็น แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เองเนี่ยแล้วมาใส่กับตัว หนึ่งแปดห้าหนึ่ง เนี่ยมันต้องมีตัว offset bracket ด้วยนะครับ เพราะถ้าใครตามข่าวผมเล่าไปก่อนหน้านี้มันก็จะมีประเด็นหนึ่งอยู่ก็คือจุด hotspot ของตัว ซี พี ยู ภายในเนี่ยจุดที่ปล่อยความร้อนสูงสุดเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่จุดเดิมของตัว แอล จี เอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทำให้พวกชุดน้ำบางตัวเนี่ยต้องมีการใส่ offset bracket มีการขยับจุดให้มันแบบว่าตรงทางน้ำเย็นมากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครตอนนี้มี sink หนึ่งพันเจ็ดร้อย อยู่ และอยากจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งแปดห้าหนึ่ง คุณต้องเอาคำพูดของนี้ไปพิจารณาด้วยนะครับว่ามันจะสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ผมเจอมาเองนะครับ sink ที่ผมใส่เนี่ยต้องใส่ offset bracket นะครับถึงจะทำให้ประสิทธิภาพการระบายความร้อนของเขาเนี่ยดีที่สุดนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วในเมื่อมันมีการเปลี่ยนจุด hotspot เนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่า โครงสร้างภายในเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ Gen ก่อนหน้าฮะไอตัว Gen สิบสี่ Gen สิบสาม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย Intel เนี่ยฮะเขาใช้ monolithic design ในการผลิตก็คือภายในเปิดออกมาก็จะเห็นว่ามันมี die อยู่ หนึ่ง อัน ก็แค่นั้นจบนะครับ แต่ว่าสำหรับ Gen นี้ฮะเขาจะไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ อันนี้มันเป็น tile based design ก็คือเป็นการเหมือนเอากระเบื้องหลายแผ่นเนี่ยมีการมาวางติดกันเสร็จแล้วก็เชื่อมต่อโดย base tile ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีนี้มันมีการใช้งานมาแล้วในตัว Meteor Lake ก่อนหน้าของทาง Intel และครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกใน desktop นะครับที่มีการเอาเทคโนโลยีคล้ายๆโน้ตบุ๊กเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับไอ้เทคโนโลยีแบบนี้ฮะมันจะเป็นการช่วยประหยัดต้นทุนของเขาด้วย เพราะว่าเขาสามารถใช้ node การผลิตที่แตกต่างกันของหลายๆตัวนะครับ อย่างเช่น Compute Node เนี่ยจะเป็นของทาง ที เอส เอ็ม ซี สาม นาโนนะครับ ส่วนการ์ดจอก็จะเป็น ที เอส เอ็ม ซี เอ่อ เอ็น ห้า อะไรต่างๆนะครับหรือว่า ห้า นาโนเอามาใช้แทนมันไม่ต้องเป็น สาม นาโนทั้งหมดก็คือส่วนของพวก ไอ โอ เนี่ยก็อาจจะเก่ากว่านั้นได้อีกนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาทำการแบบว่าคัดซิลิคอนให้ดีที่สุดด้วยนะครับเพราะว่ามีการเอาหลายๆ node มารวมกันนั่นเอง ส่วนตัวที่เชื่อมต่อด้านล่างสุดเนี่ย base tile เนี่ยยังคงเป็นของ Intel Foundry ผลิตเองอยู่ในขณะที่ส่วนอื่นของตัว processor เนี่ยหน่วยการประมวลผลอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นของ ที เอส เอ็ม ซี ไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่าในตลาดตอนนี้ฮะทุกเจ้านะครับ เอ เอ็ม ดี Apple Qualcomm อะไรต่างๆนะครับไปหมดแล้วนะครับ ที เอส เอ็ม ซี หมดเลย Intel ที่อยู่เป็นผู้เหลือรอดคนสุดท้ายที่ก่อนหน้านี้ Intel Foundry ทั้งหมด แล้วก็อาจจะมีการใช้ ที เอส เอ็ม ซี มาผลิตในส่วนของชิปอื่นๆ ที่ไม่ใช่ชิป compute หลักๆ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ Intel ก็ตกเป็นเหยื่อของ ที เอส เอ็ม ซี แล้วด้วย เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าผู้ที่ผูกขาดตลาดโปรเซสเซอร์และชิปประมวลผลตอนนี้ก็คือ ที เอส เอ็ม ซี เพียงเจ้าเดียวเลยนะครับ เจ้าอื่นก็เป็นแค่ลูกค้าของเขาเฉยๆนะครับ โอเค สุยกันไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องที่ผมอยากคุยเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องผลทดสอบบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย gen นี้ต้องบอกตรงนะครับว่าถ้าคุณดู Presentation ของทาง Intel หรือว่าดูคลิปที่ผมเคยแบบพูดเล่นๆไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะครับ ก็จะพอทราบนะครับว่า gen นี้ Intel เขาไม่ได้เน้นแรงนะครับ เขาเน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานแล้วก็ปล่อยความร้อนต่ำมากกว่า จากตอนสมัยของ Intel Gen สิบสาม Gen สิบสี่เนี่ย คุณก็น่าจะพอเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ อันนั้นคือ Intel เนี่ยมีการเค้น ซี พี ยู กันแบบว่าสุดตัวเลยนะครับ มันก็เลยนะอย่างที่ว่านะครับ เสร็จแล้วพอมาเป็น gen เนี้ยฮะ Intel ฮะเขารู้สึกว่าแบบมีบทเรียนแล้วแหละ ไม่สามารถเค้นอะไรให้มันดูน่ากลัวเหมือนยุคนั้นได้แล้วนะครับ อย่าง gen ก่อนหน้าเนี่ย Intel เนี่ยเขาให้สิทธิ์ของผู้พัฒนาเมนบอร์ดในการแบบเออไป modify profile อะไรต่างๆ ของตัวเองจะดัน power limit ขึ้นไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วความซวยก็มาตกที่ Intel เอง เพราะว่าผู้ผลิตเมนบอร์ดแต่ละเจ้าเนี่ยเขาก็พยายามดันให้ ซี พี ยู ของตัวเองเนี่ยมันแรงขึ้นแรงขึ้น ถ้าใช้เมนบอร์ดเราเนี่ยเรามี power profile มีการ โอ ซี profile ได้แรงอย่างนั้นอย่างนี้ไอตัว ซี พี ยู มันก็เลยซวยไปด้วยเลยนะครับ พังไปด้วยเลย พอ gen นี้ฮะ Intel เคร่งกว่าเดิมเยอะนะครับ ว่าเขาต้องการจะล็อก power เนี่ยไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ คุณจะไม่สามารถเห็นในตัวเลขแบบว่านรกแตกบ้านไฟไหม้เหมือนตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค ที่ผมใช้แล้วก่อนหน้า เพราะว่าที่ผมใช้ ซี พี ยู ตัวนี้มาผมรู้สึกเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ใช้แล้วรู้สึกว่า relax ขึ้นเยอะ relax ยังไงนะครับ relax เพราะว่ามันเย็นและมันประหยัดพลังงานอย่างที่ Intel ว่ามาจริงๆนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงประหยัดพลังงานแค่ไหน เดี๋ยวไล่ดูกัน เช่นเดิมครับ ก่อนไปดูคะแนนเนี่ย เรามาดูในส่วนของ สเปค ซี พี ยู แล้วก็เมนบอร์ดที่เราใช้ก่อนนะครับ ตัวนี้ขึ้นถูกต้องแล้วนะ ซี พี ยู Z นะครับ เป็น Intel Core Ultra เก้า สองแปดห้า เค Arrow Lake หนึ่งแปดห้าหนึ่ง แอล จี เอ ที ดี พี สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัตต์ตามรหัสของตัว K นั่นเอง แต่ที่ผมงงเลยนะครับ ก็คือทำไมมันโชว์ เจ็ด นาโนเมตรมาตรงนี้วะ จริงๆแล้วมัน ไม่น่าจะใช่แล้วนะตรงนี้นะครับ ส่วนอื่นๆนะครับรายละเอียดก็ตามด้านล่างเลยนะครับ multiplier สูงสุดที่ ห้าสิบเก้า นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม เพราะว่าเวลาผม boost จริงๆเนี่ยมัน boost ได้ประมาณ ห้าสิบเจ็ด มากกว่านะครับ เสร็จแล้ว Core นะครับมีอยู่ แปด P core สิบหก E core thread ที่ ยี่สิบสี่ thread ไม่ใช่ สามสิบสอง thread แล้วนะครับ แปลว่าตัวนี้มันไม่มี hyper threading นะครับ อย่างที่ว่าไปก่อนหน้านะครับ ส่วน cache ก็อย่างที่เห็นนะครับ แอล สอง แอล สาม ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาฮะเป็นในส่วนของกราฟิกนะครับ กราฟิกของเขาเนี่ย จี พี ยู Z สองจุดหก ยังไม่สามารถโชว์รายละเอียดออกมาได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับ ส่วนเมนบอร์ดที่ผมใช้นะฮะก็จะเป็น ASUS อาร์ โอ จี Maximus แซด แปดเก้าศูนย์ Extreme ที่ผมรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้เลยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า BIOS เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับมันเป็นของเดือน แปด นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีอัปเดตออกมาหลังจากนี้แล้วทำให้ประสิทธิภาพมันดีกว่านี้หรือเปล่า ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเวลาผมทดสอบเนี่ยมันจะเป็นการทดสอบแบบว่าก่อนเปิดตัวจริงนั่นหมายความว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะเป็น beta สามารถเชื่อตรงนี้ได้ไหมเชื่อได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันสามารถซื้อวันนี้แรงวันหน้าได้เสมอ เพราะว่าหลังที่เปิดตัวไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการอัปเดตอะไรต่างๆออกมาอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของค่ายไหนนะครับต่อมาฮะ Memory ครับตัวนี้ที่ผมใช้นะครับผมก็ยังไม่ได้ใช้แรมที่แบบว่าซิ่งอะไรมากมายถึงแม้ว่า gen นี้มันจะรองรับ Memory แบบว่า เก้าพัน กว่า bus หมื่นก็เถอะแต่ผมเนี่ยใช้แรมความเร็ว เจ็ดพันสองร้อย เท่ากับตอนที่ผมทดสอบไอตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค นะครับก็เลยคิดแล้วว่าอืม แบบนี้แรมแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ย cooling ชุดเดียวกันแรมชุดเดียวกัน มันก็จะได้แบบเออประสิทธิภาพออกมาที่ดูแฟร์สักหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นของทาง Klevv นะครับ เป็นแรมแถวละ สิบหก กิกก็เป็น สามสิบสอง กิกนั่นเองความเร็ว เจ็ดพันสองร้อย อย่างที่ว่าไปเลยฮะ ซึ่งการรีวิวครั้งนี้ผมจะไม่ได้รีวิวแค่ตัว ซี พี ยู ตัวนี้เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าผมจะเอาคะแนนของตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค ซึ่งเป็น ซี พี ยู อีกตัวนึงที่ผมใช้อยู่เนี่ยมาเทียบกันด้วยนะครับ โดยที่ผมจะพูดคะแนนของ สองแปดห้า เค ก่อน แล้วก็ตามด้วย หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค นะครับ เริ่มที่ ซี พี ยู Z Benchmark เป็นตัวโปรแกรมหลักเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบที่แบบพลังเพียวๆเป็นหลักเลยนะครับ Single Core นะครับ เก้าร้อยยี่สิบเก้า กับ เก้าร้อยห้าสิบหก Multi Core หนึ่งหมื่นเก้าพันหก กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ อันนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่า Single Core เนี่ย ไอตัวที่เป็นตัวใหม่เนี่ยมันสู้ตัวเก่าไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ แต่จะว่าไปแล้วมันก็อาจจะไม่แปลกอะไรมาก เพราะว่าไอ้ตัวเก่าเนี่ยมันมีการ boost ที่สูงกว่า ส่วนตัวใหม่เนี่ย boost มากไม่เท่า ถึงแม้จะมีค่า ไอ พี ซี ที่ดีกว่า แต่ว่ามันก็ยังคงไม่สามารถแลกกับค่า clock ที่หายไปได้นั่นเองนะครับ แต่ที่ผมตกใจเลยครับก็คือ Multi ครับ ไอ้ Multi เนี่ย ตอนแรกเราคิดกันใช่ไหมว่าเฮ้ย ไอ้ Hyper Threading มันหายมันต้องแย่ลงสิ แต่ว่าเฮ้ยทำไมมันตันดีกว่า หมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับ นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ที่เราเห็นแล้วนะครับ ว่าในด้านพลังเพียวเนี่ยไอ้ Core E Core ที่มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิมเนี่ยครับ มันก็จะแลกกับไอ้ตัว Hyper Threading ที่หายไปได้โดยที่ไม่เสียประสิทธิภาพอะไรลงไปเลยด้วยซ้ำและยังประหยัดไฟกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาฮะ Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะครับ Single ฮะ สอง พันสองร้อยหกสิบสี่ กับ สองพันสามร้อยเจ็ด Multi ฮะ สี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสอง กับ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เหมือนกับ ซี พี ยู Z เมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือ Single เนี่ยยังตามหลังอยู่เล็กน้อย แต่ว่า Multi เนี่ยมันดันเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่ได้เพิ่มถึงขั้นขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ยังเปรียบเทียบได้ว่าแรงกว่ากันอยู่เล็กน้อยในขณะที่ซิงเกิลเนี่ยมันด้อยกว่ากันอยู่เล็กน้อยเช่นกันนะครับ แล้วก็ไอตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสี่ นะครับมันเป็น benchmark เดียวกัน Cinema โฟร์ ดี เหมือนกันแต่ว่าใหม่กว่ากันนะครับ Single ฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และ Multi สองสี่แปดหนึ่ง กับ สองหนึ่งเจ็ดเจ็ด ก็ผลทดสอบมาในแนวเดิมนะครับ แต่อันนี้อาจจะเห็นว่า Multi มีประสิทธิภาพที่แตกต่างกันมากกว่ากันอยู่เล็กน้อย และต่อมาครับเป็น Geekbench หก นะฮะ อันนี้ Single นะครับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ กับ สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม Multi สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ มาในผลทดสอบแบบแนวแนวเดิมนะครับ และก็ สาม ดี Mark ซี พี ยู Profile นะครับ Max Thread ก็คือเอาทุก thread มาใช้งานร่วมกันทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบสาม กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสาม และก็แบบหนึ่ง thread ก็คือ thread เดียวนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า กับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้งนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าในงาน workload ของ สาม ดี Mark ซี พี ยู Profile เนี่ยสามารถทำได้ดีกว่ากันทั้ง สอง อย่างก็คือทั้งในส่วนของ Multi และก็ในส่วนของ Single เลยนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าอาจจะตรงเนี้ยเน้นในค่า ไอ พี ซี มากกว่าหรือเปล่า ในขณะที่แอปอื่นๆก่อนหน้านี้มันมีค่า clock เข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่านั่นเองนะครับ และต่อมาฮะเป็น Super Pi นะครับ Super Pi เนี่ยเป็นแอปที่จริงๆ เราไม่ควรจะเอามาทดสอบแล้วนะครับ เพราะผมเล่นมันมาตั้งแต่ Intel เจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ทุกวันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมถึงยังมีคนทดสอบกันอยู่ แต่ว่าในเมื่อมันมีคนทดสอบเนี่ยผมก็เอามาลองใช้แล้วกันนะครับ มันเป็นการแบบว่าเน้นในเรื่องของ clock speed เป็นหลักเลยซ้ำมั้งตรงนี้ฮะ จะเห็นว่า หนึ่ง เอ็ม นะครับทำเวลาได้ประมาณ เจ็ด วินาทีกับ ห้าจุดเจ็ดเก้าเจ็ด วินาที สามสิบสอง เอ็ม นะครับ หก นาที ยี่สิบสาม กับ ห้า นาที ห้าสิบห้า กลายเป็นว่าอันนี้ตัวที่เป็น หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค clock speed เยอะกว่าเนี่ยทำออกมาได้ดีกว่าทั้งคู่เลยนะครับอ๋ออันนี้ถ้าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าจะดีกว่านะ เพราะว่าอันไหนเสร็จเร็วกว่าก็คือตัวนั้นประสิทธิภาพดีกว่า ว่าอย่างนั้นดีกว่านะฮะ เสร็จแล้วต่อมาครับ อันนี้ผมมาเทียบนะ อันนี้เป็นการทดสอบในส่วนของประสิทธิภาพด้านการ์ดจอของเขานะครับ ตัวนี้ฮะ มันมีการ์ดจอเป็น gen ใหม่เป็น เอ็กซ์ อี ทู ของเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นเหมือนการอัปเกรดไปอีกขั้นนะครับ โดยเฉพาะไอ้พวก Gaming Handheld หรือว่าโน้ตบุ๊กทั้งหลายที่มันเป็นใช้ เอ็กซ์ อี ทู เหมือนกันเนี่ย ก็จะได้เห็นประสิทธิภาพตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่า Desktop สองแปดห้า เค เนี่ยมันจะไม่ได้เน้นสำหรับคนที่ใช้ iGPU ก็ตามนะครับ แต่ว่าเขาก็ได้ iGPU ตัวใหม่เข้ามาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ฮะ ดี เอ็กซ์ สิบสอง ของ สาม ดี Mark Steel Nomad Lite เนี่ยครับทำคะแนนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ Vulkan ทำได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ครับ ดูคะแนนตรงนี้ก็ไม่รู้สินะ อัปเกรดขึ้นไหมล่ะ มันก็อัปเกรดขึ้นบางส่วน แล้วก็ ไม่ได้อัปเกรดขึ้นบางส่วนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคนทั่วๆไปมามองเนี่ยวัดกันแบบว่า gen ต่อ gen เนี่ยตัวเลขตรงนี้ผมบอกตรงนะครับว่ามันก็น่าผิดหวังในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าภาพจำของเราสมัยก่อนเนี่ยครับก็คือ ซี พี ยู เนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยน gen ออกมาแล้วคะแนนมันต้องบูมไปเลยนะครับต้องดีขึ้นกว่ากันแบบชัดเจนนะครับ แต่แบบเนี้ยมันดีขึ้นกว่ากันแบบไม่ชัดเจน และมีบางส่วนที่แย่ลงกว่าเดิมแบบไม่ชัดเจนด้วยเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับ Intel ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณดู Presentation ของเขาตอนที่เขาแบบว่าแบบ Present ซี พี ยู ตัวนี้เขาก็ว่ามาอย่างเงี้ยผลทดสอบผมออกมา มันก็เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจใน gen นี้นะครับ ไม่ใช่แค่ค่าย Intel นะ ค่ายคู่แข่งก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของการคุมอุณหภูมิแล้วก็การปล่อยความร้อนนะครับ ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมว่าอุณหภูมินะครับ เปรียบเทียบกับ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค เช่นเดิมนะครับ Idle ฮะ สามสิบห้า องศาเซลเซียส กับ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อันนี้ตัวเก่าเย็นกว่า แต่ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่า Idle ไม่ใช่อะไรที่ต้องมองอยู่แล้วนะครับ ส่วน Full Load ครับ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส กับ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ หายไปแบบว่าคือ เก้าสิบห้า เหลือ เจ็ดสิบห้า ครับ มันเหมือน ซี พี ยู คนละตัวเลยนะครับ และการบริโภคพลังงานครับ เจ็ดสิบห้า กับ หนึ่งร้อย วัตต์ในช่วง Idle แล้วก็ Full Load สามร้อยสี่สิบ วัตต์กับ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ก็หายไปเป็นแบบเกือบเกือบร้อยวัตต์เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่า Intel Gen นี้ทำออกมาไม่ได้เน้นแรง แต่ว่าเน้นเย็นและก็ประหยัดไฟนั่นเอง ก็ตามนั้นเลยนะครับ บอกตรงๆว่าผมเนี่ยทดสอบผมรู้สึกว่าประสิทธิภาพตอนมันหลุดออกมาโดยเฉพาะด้าน Single Core เนี่ยมันแรงกว่านี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ ผมลอง config ทั้งตัว Turbo Velocity Boost แล้วก็ไม่ใช้ Thermal Velocity Boost แล้วนะครับ คะแนนก็แตกต่างกันนะครับ แต่มันก็ไม่แตกต่างกันมากมายขนาดนั้นนะครับ โดยรวมแล้วฮะสิ่งที่ผมตกใจเลยนะครับ ก็คือมันผิดกับตอนที่ผมหลุดออกมาก่อนหน้านี้ถ้าหลุดออกมานะครับ จะเห็นว่า Single Core เนี่ยมันแรงกว่าตัวก่อนหน้า แต่พอผมทดสอบมา เฮ้ยทำไมมันไม่ได้แรงกว่า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค วะ จริง ๆ แล้วมันน่าจะต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างนะครับ แต่ไม่ใช่ผมทดสอบคนเดียวนะ เพราะว่าผมใช้โปรเซสเซอร์ตัวนี้ แล้วผมก็ให้พี่อีกคนหนึ่งที่เขียนบทความเนี่ยเขาทดสอบเหมือนกัน ประสิทธิภาพออกมาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่น่าจะผิดที่อะไรนะ แต่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่แน่ในอนาคต Windows อัปเดตอะไรออกมาอาจจะทำให้ประสิทธิภาพตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะครับ แต่ที่ผมตกใจอย่างเลยนะครับก็คือ ไออันที่ผมคิดว่ามันควรจะแย่ลงอย่างเช่น multi threading ที่มันเอาออกไปนะครับไอตัว hyper threading ไม่มีแล้วเนี่ยครับทำไมคะแนนของการทดสอบแบบว่าหลายๆ thread มันดันดีกว่าไอตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค แม้ว่า thread รวมของเขาเนี่ยมันจะน้อยกว่า ก็เป็นการส่งสัญญาณให้เราเห็นนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอตัว Hyper Threading เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ช่วยขนาดนั้นนะครับ ไปใส่ e-core ที่มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นจริง ๆ ก็จะเห็นว่าคะแนนของมันเนี่ยสามารถสู้กับของตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค ที่มี thread มากกว่าได้อย่างสบายๆเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าไอ้ Hyper Threading เนี่ยเอาออกไปแล้วคะแนน Multi Thread ออกมาจะแย่แน่เลย ไม่แย่นะครับ และดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดเลยนะครับว่าไอ้ส่วนที่ค่า Single Core มันหายไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า clock speed ของเขาเนี่ยมันไม่สามารถ boost ทะลุโลกได้เหมือนในตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค นะครับ เพราะว่าจากที่ผมเห็นนะครับค่า boost clock สูงสุดเนี่ยมันจะไปตามไอ้ตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค ไม่ได้นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าไอ้แอปอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเน้นในส่วนของแบบ ค่า frequency ค่า boost clock ที่เยอะเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะสู้ไม่ได้เพราะว่า clock speed มันต่ำลงมามากกว่านั่นเองนะครับ แม้ว่า ไอ พี ซี มันจะเพิ่มขึ้นแต่โดยรวมแล้วนะ ผมว่ามันก็ยังสู้ไม่ได้เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันสามารถ boost ไปถึงระดับ หก กิกะเฮิรตซ์ได้เลย แต่ตัวนี้มันไม่ถึงนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ผมว่าน่าประทับใจเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการบริโภคพลังงานนะครับ นี่คือแบบอืมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละยุคใหม่ Intel อย่างแท้จริงนะครับ มันกินไฟน้อยลงเยอะนะครับ หายเป็นแบบว่า หนึ่งร้อย วัตต์กว่าๆเลยในส่วนของไอช่วง full load จริงๆ ซึ่ง Intel ที่เคลมไว้ก่อนหน้านี้เขาทำได้จริงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปล่อยความร้อนออกมาเนี่ย ดีมากนะครับ ก่อนหน้านี้ Intel ครับไอตัว หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เค ผมใช้ที่ไรเนี่ยนึกว่าตกนรกทุกครั้งมาลุ้นกันตลอดที่มันจะ throttle ไหมวะแบบ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า บางที sink ไม่ดีล่อไปร้อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือไม่ต้องซีเรียสอะฮะชุดน้ำชุดเดิมที่ผมใช้งานเนี่ยลงมาจากแบบ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เหลือ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส ในส่วนของการใช้งานทั่วไปแบบว่าไม่ได้เปิดไอ้ Thermal Velocity Boost นะครับ แต่ว่าพอเราเปิดแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นไปที่ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ ซึ่งก็ถือว่าสูงแหละ แต่ว่ามันไม่ได้สูงถึงขั้นที่แบบว่าให้เราคิดมาก มันอยู่ในจุดที่แบบว่าปกติของ ซี พี ยู สักทีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้แล้วแต่คุณมองนะครับว่าคุณจะมองว่าไอ้โปรเซสเซอร์ตัวนี้มันเป็นการพัฒนาก้าวหน้าหรือว่าย้อนกลับ ถ้าคุณมองในเรื่องของความแรงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นกว่า gen ก่อนหน้ามากก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้คุ้มที่จะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า จริง ๆ แล้ว เอ เอ็ม ดี ก็มาคอนเซปต์แนวเดียวกันเลยนะครับก็คือมันไม่ได้แรงขึ้นแต่ว่าประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็มาแบบนั้นและก็สามารถทำได้จริงไม่ได้โม้อะไรไว้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะ Intel ตอนเขาเปิดตัวเองเขาก็บอกมาอย่างนี้ทั้งหมด และผลการทดสอบก็ทำออกมาได้จริงทั้งหมดไม่ได้มีส่วนไหนที่เกินจริงในส่วนของ Presentation เลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้โปรเซสเซอร์สักตัวหนึ่งที่แบบว่าคิดว่าไอ้ Gen สิบสี่เนี่ยมันแรงอยู่แล้ว แต่ขอประหยัดไฟหน่อย ตัวนี้จะเป็นคำตอบให้คุณได้เลยนะครับ เพราะว่าความแรงเนี่ยบวกลบกับ Gen สิบสี่ ไม่มาก แต่ว่าการประหยัดพลังงานและการปล่อยความร้อนออกมาเนี่ยมันดีขึ้นมากจริงๆครับ